ในช่วงพักเบรกนะครับ เดี๋ยวผมมี detail มาเล่าสู่กันฟังอีกสักนิดนะครับ ก็จะเล่าให้ท่านเจ้าบ้านฟังแบบนี้แหละ ตลอดการติดตั้งหลังคาเหล็กเคลือบเซรามิกนะครับ การติดตั้งหลังคาเหล็กเคลือบเซรามิกหรือหลังคาเมทัลชีตใช้กระบวนการเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แค่แตกต่างกันแค่เรื่องของวัสดุที่หลังคาเหล็กเคลือบเซรามิกเนี่ยจะมีเม็ดเซรามิกมาเคลือบผิวอยู่นะครับ ก็อาจจะมีวัสดุอย่างอื่นที่มันเป็นชั้น layer ที่อยู่บนหลังคาเหล็กตัวนี้นะครับ แค่นั้นเองนะ ส่วนเรื่องอื่นก็ไม่แตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการติดตั้งใช้วิธีเดียวกันหมดนะครับ ที่ผมเคยลงให้ดูขั้นตอนก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งฉนวนกันความร้อนตัว อี พี เอส Foam ไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกก่อนที่เราจะติดตั้งตัวหลังคาเหล็กเคลือบเซรามิกตัวนี้หรือหลังคาเมทัลชีตนะครับ เรายังสามารถเอาฉนวนกันความร้อนนะครับมาวางก่อนอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมครับ และฉนวนกันความร้อนตัวเนี้ยที่มันเป็นฟอยล์กันความร้อนนะครับ ตัวนี้เราได้เป็นเกรด A ด้วยนะ เป็นเกรดมีคุณภาพด้วยนะครับเอามาวางก่อนเลยก่อนที่เราจะติดตั้งหลังคาเหล็กเคลือบเซรามิกที่สำคัญนะครับราคาประหยัดด้วยนะ ฟอยล์สะท้อนความร้อนตัวนี้ผมใช้เป็นของ เอส ซี จี นะครับที่เป็นตัวสองด้านนะ ตัวเนี้ยเฉลี่ยแล้วนะครับตกตารางเมตรละ ห้าสิบ บาทนะ ยิ่งถ้าเกิดช่วงไหนผมใช้โค้ดก็ราคาต่ำลงไปอีก เห็นไหมครับ เพราะผมซื้อของผมก็จะซื้อแบบใช้โค้ดทั้งหมดนะครับ ไม่เคยซื้อราคาเต็มเนี่ยเราก็จะได้การ protect ในเรื่องกันความร้อนอีกชั้นหนึ่งอ่าเห็นไหมครับดีกว่าเราติดตั้งแผ่นไปโดยที่เราไม่วางฉนวนกันความร้อนตัวนี้ ถามว่าจำเป็นไหมหรือ อี พี เอส Foam ก็เพียงพอนะ ถ้าเอาในมุมผู้ใช้งานอย่างผมนะครับ ผู้ที่ติดตั้งเองนะครับท่านลงทุนอีก ห้าสิบห้า บาทต่อตารางเมตรนะผมบอกเลยคุณสมบัติในการสะท้อนความร้อนนะดีกว่าไม่มีแน่นอน ผมบอกแบบนี้นะครับ ซึ่งผมเคยติดตั้งระบบตัวนี้ แล้วก็อีกรูปแบบนึงก็คือจะเป็นตัวที่หนากว่านี้ มันเป็นของถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นของ Aero Roof นี่แหละนะครับ ตัวนั้นนะจะมีความหนาประมาณ สิบ มิล ตัวนั้นก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าตัวนั้นนะแพงกว่าแค่นั้นเองนะครับ แต่หลังเนี้ยผมใช้เป็นของ เอส ซี จี ตัวนี้มันถูกกว่าหลังก่อนที่อยู่ด้านหน้าผมใช้เป็นของ Aero Roof ตัวนั้นนะราคาต่อตารางเมตรสูงกว่าพอสมควร แต่ถ้า weight กับตัว พี ยู ที่ติดมากับเมทัลชีตความหนา สอง นิ้วนะครับอ่ะผมถือว่าไม่ต่างกันเลย แถมได้ระบบกันความร้อนที่ Full Option มากกว่านะครับเนี่ยตรงเนี้ยสามารถเล่นได้หลากหลายมากนะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งผนังเมทัลชีตลงไป หรือหลังคาเหล็กเคลือบเซรามิกลงไปเนี่ยถ้าใครทำบ้านเองไอ้พวกเนี้ยเราเล่นได้สบายเลย ที่สำคัญนะประหยัดงบโคตรๆเลยนะท่านเจ้าบ้านสามารถเลือกหลังคาที่มีคุณภาพและเป็นเกรด A เลยเอามาใช้งานได้ด้วยนะครับแน่นอนการสร้างบ้านด้วยตัวเอง สิ่งหนึ่งเลยที่เราต้องคิดก่อนเลยครับคือเรื่องหลังคาเราต้องเลือกตัวที่เราติดตั้งเองได้ อะไรที่เราทำเองได้นั่นแหละครับคือตัวเลือกแรกๆและแน่นอนเราหนีไม่พ้นอยู่แล้วเรื่องหลังคาเมทัลชีตหรือหลังคาเหล็กเคลือบเซรามิกที่จะเป็นตัวต้นๆเลยที่เหมาะสำหรับเจ้าบ้านอย่างเราที่จะสร้างบ้านด้วยตัวเองโดยที่เราไม่จ้างผู้รับเหมานะครับแต่ถ้าท่านจ้างผู้รับเหมาท่านก็เลือกไปเลยท่านอยากได้หลังคาอะไรเอาเต็มที่เลยแต่ถ้าจะทำเองนะครับตัวนี้ถือว่าง่ายสุดติดตั้งเองได้ง่ายมากๆต้องบอกแบบนี้นะครับอืมไม่ต้องมี skill ช่างแบบโอ้โหเป็น professional นะท่านดูแค่ผมติดตั้งเนี่ยแค่นี้มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผมต้องบอกอย่างเงี้ยเราติดตั้งตาม pattern ของมันเลยนะไม่ว่าจะเป็นลอนไหนก็แล้วแต่นะครับมันติดตั้งง่ายหมดถ้าเป็นหลังคาเมทัลชีตหรือหลังคาเหล็กเคลือบเซรามิกนะครับอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามที่ Facebook บ้านสวนเศรษฐคุณนะครับ เพราะว่าในเพจจะให้ความรู้แบบเรียลไทม์นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะสร้างบ้านเองไม่ผิดหวังแน่นอนของฟรีครับผม